ข้อ หกจุดสาม ครับพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตใดนะครับแตกต่างจากพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตอื่นพฤติกรรมเนี่ยก็จะมีสอง สองรูปแบบเนาะคือพฤติกรรมที่เกิดจากการ มีมาตั้งแต่กำเนิดกับอีกอันนึงนะครับคือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ครับเรามาจำแนกนะครับว่าพฤติกรรมไหนอ่ะเป็นพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดพฤติกรรมไหนนะครับเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้บ้างอันแรกครับการสร้างรังของนกครับนกไม่ต้องไปเรียนการสร้างรังครับไม่มีโรงเรียนสอนการสร้างรังของนกใช่ไหมครับนกจะสามารถสร้างรังเองได้เลยนะครับพฤติกรรมนี้หรือการดูดนมของลูกแมวลูกแมวเกิดขึ้นมาเนี่ยปากมันจะขยับแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วนะครับอันนี้คือการหาหานมของมันและหาอะไรกินแล้วนะครับรวมถึงการชักใยด้วยดังนั้นเนี่ยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดครับ ไม่ต้องผ่านการเรียนรู้พฤติกรรม ที่มี มา ตั้งแต่ กำเนิดครับอ่าน้องๆอย่าลืมจด ตามพี่ดำหน่อยนะครับถัดมาครับการใช้ไม้เขี่ยอาหารครับของอ่านอกกรงของลิงชิมแปนซีครับในเรื่องของการใช้ไม้เขี่ยเนี่ยซึ่งมันโตแล้วใช่ไหมนะครับมันจะเป็นพฤติกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการอยากรู้อยากลองเป็นพฤติกรรมในเรื่องของการเรียนรู้นั่นเองดังนั้นในข้อนี้พฤติอ่าเราเขียนชื่อก่อนนะพฤติกรรมนะครับ การ เรียนรู้ดังนั้นในข้อนี้นะครับพฤติกรรมที่แตกต่างจากข้ออื่นๆเลยก็คือข้อสี่นั่นเองครับเป็นพฤติกรรม ซึ่งเป็นพฤติกรรมเกี่ยวกับการเรียนรู้ครับ